สวัสดีค่ะท่าน สำนักงานเกษตรอำเภอทุ่งศรีอุดมค่ะ ก็จะนำทุกท่านนะคะมาเยี่ยมชมโครงการบ้านพอเพียงเลี้ยงชีวิตสู้โควิด สิบเก้า นะคะ ซึ่งสำนักงานเกษตรอำเภอทุ่งศรีอุดมได้บูรณาการร่วมกับสถานีตำรวจภูธรอำเภอทุ่งศรีอุดมค่ะ เป็นสถานที่ในการที่จะทำเป็นจุดเรียนรู้ในเรื่องของ พอเพียงเลี้ยงชีวิตสู้โควิด สิบเก้า นะคะ เราก็เลยมาใช้ตาข่ายโรงเรือนปลูกในส่วนของบวบงูนะคะ มีฟัก ฟักด้วยนะคะ เนี่ยค่ะข้างในมีหลาย
บวบงูใหญ่มาก
ใหญ่มากค่ะ
โอ้
ใหญ่และยาวค่ะบวบงูของอำเภอทุ่งศรีอุดม
เฮ้ยยังกินได้อยู่ไหมคะนี่ สารวัตรทานได้อยู่ไหมคะ
ถ้านิ้วถ้านิ้วจิกเข้าก็กินได้
ได้ได้ค่ะได้
ถ้านี้กี่เข้า
นี่ค่ะแสดงว่ามันยังอ่อนอยู่นะคะ เนี่ยสามารถทานได้บวบ
อ๋อนี่ก็ได้อยู่สารวัตรนี่ค่ะ
บวบใหญ่
เด็กไว้สักลูกเนี่ยอันนี้คือ คือเขาเรียก
นะคะ
น้ำเต้าหรือฟักใช่ไหมน้ำเต้า
น้ำเต้าค่ะ แล้วก็มีน้ำเต้าด้วยนะคะ ตรงนี้ ก็เป็นการลดในเรื่องของการใช้ค้างนะคะ เราใช้ตะข่าย ให้กับต้นพืชนะคะ ได้ได้เกาะขึ้นไปนะคะ อยู่ในโรงเรือนป้องกันแมลงด้วยไหมคะ
น่าจะไม่ได้
ป้องกันไม่ได้เนาะ จุดเรียนรู้ตรงนี้นะคะ เป็นโครงการบ้านพอเพียงเลี้ยงชีวิตสู้โควิด สิบเก้า ค่ะ ของสำนักงานเกษตรอำเภอทุ่งศรีอุดม ร่วมกับสถานีตำรวจภูธรอำเภอทุ่งศรีอุดมนะคะ ได้จัดทำโครงการนี้เพื่อเป็นจุดต้นแบบเรียนรู้ในเรื่องของเศรษฐกิจพอเพียงนะคะ ซึ่งมีกิจกรรมที่หลากหลายมาก ตั้งแต่ไม่ว่าจะเป็นในพืชผักสวนครัว นะคะข่าตะไคร้ใบมะกรูดมีครบหมดเลยนะคะมีในเรื่องของนาข้าว มีการเลี้ยงปลา เลี้ยงกบ เลี้ยงปู นะคะในในจุดตรงนี้ รวมทั้งมีพืชสมุนไพรต่างๆ มากมายเลยนะคะ ต้องขอขอบคุณในส่วนของทางสถานีตำรวจภูธรอำเภอทุ่งศรีอุดมนะคะ ที่ ในเรื่องของสถานที่แล้วก็เป็น ผู้ดูแลในจุดตรงนี้ด้วยนะคะ พี่น้องเกษตรกรสามารถมาเรียนรู้ในจุดเศรษฐกิจพอเพียงของอำเภอทุ่งศรีอุดมได้นะคะ ก็ ขอขอบคุณทุกส่วนนะคะที่ให้การสนับสนุน นะคะ รวมทั้ง ดูแลในส่วนจุดเรียนรู้ตรงนี้นะคะ เป็นต้นแบบของอำเภอทุ่งศรีอุดมค่ะ ก็ต้องขอขอบคุณค่ะ